บิ๊กเต่าจวกสำนักพุทธ ปกปิดปัญหา จ่อรื้อคดีถูกปัดตก หวั่นปล่อยไว้เป็นมะเร็งร้าย พลตำรวจตรีจรูญเกียรติ ปานแก้ว หรือบิ๊กเต่า รองผบชก.ในฐานะรองหัวหน้าศูนย์ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์สำนักพุทธว่า มีการปกปิดปัญหา และขาดความเข้มงวดในการแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับพระสงฆ์ ศูนย์ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาได้รับเรื่องร้องเรียนจากประชาชนจำนวนมาก ผ่านช่องทางต่างๆ โดยมีทั้งหมายเลขโทรศัพท์และเพจ Facebook บิ๊กเต่าเปิดเผยว่า ตำรวจจะรวบรวมข้อมูล และส่งต่อให้สำนักพุทธพิจารณาเป็นรายบุคคล เนื่องจากไม่มีอำนาจในการไล่พระให้สึก ตำรวจเตรียมรื้อคดีที่เกี่ยวข้องกับพระสงฆ์ที่เคยถูกสำนักพุทธปัดตกไป และกองซุกอยู่ใต้โต๊ะ ขึ้นมาตรวจสอบใหม่ทั้งหมด บิ๊กเต่ายืนยันว่าการดำเนินครั้งนี้จะไม่มีการอ่อนข้อใดๆทั้งสิ้น โดยเฉพาะในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับพระสงฆ์ ตำรวจจะตรวจสอบประวัติพระสงฆ์กว่า 300,000 รูปทั่วประเทศ เพื่อตรวจสอบว่าเคยมีการกระทำความผิดหรือไม่ ในส่วนของคดีสีกากอล์ฟ เจ้าหน้าที่ตำรวจมีหลักฐานการกระทำความผิดของพระสงฆ์หลายประการ รวมถึงเส้นทางการเงินที่เชื่อมโยงกับสีกา